เก็บเงินรัวๆเรียกว่ารัวแล้วโดยกินตึกตึกต้นไผ่
ค่ะ
เราเรียกแพนด้ามาให้แพนด้ากินได้เลย เราสามารถเรียกแพนด้าได้เพราะมีอาหารให้แพนด้าค่ะ
FC TV
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อซีเรามาเล่นเกม เกมเจเป็นเอเร เกมนี้เป็นเกม tycoon ค่ะ เราจะสร้างหมู่บ้านญี่ปุ่นค่ะ เราก็ต้องเก็บเงิน แล้วก็ไปกดปุ่ม กดกดกดการสร้างเราต้องกดปุ่มสีเขียว ทุกนี้นะคะอ่ะเก็บเก็บเก็บรัวรัวเก็บเก็บรัวรัวเก็บเก็บไปเรื่อยเรื่อยอ่ะ อืมนี่ก็ไปซักต่ออ่ะ เป็นบ้านญี่ปุ่นไม้หรือเปล่า อาจจะใช่หรือเปล่า ตังค์ไม่พออีกแล้ว ตังค์ไม่พอเร็วชวด อาทิตย์ก็อยากให้แบบ เงินเข้าโนบัสเลยนะเดี๋ยว เก็บเงินเก็บเงินเยอะๆเก็บเงินเยอะๆเก็บเงินเยอะๆเยอะๆเยอะๆเก็บเงินรัวๆเรียกว่ารัวแล้วโดยกินตึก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 
แม่โบยังเข้าไปหาเธอไม่ได้เลยค่ะน้องซี เธอสร้างบ้านหลังที่สามอยู่ใช่ไหม
ค่ะได้เลย
ว้าวเธอสร้างกี่หลังแล้วคะ
สี่ แบบ
สี่หลังเลยเหรอ
อันนั้นคือพระที่ญี่ปุ่น โอ้โหมีต้นซากุระสึ
เธอพาเพื่อนไปแนะนำทีละบ้านก็ได้ค่ะบ้านหลังแรกที่เธอสร้างคืออันไหนคะ
อ่า คืออัน นี้ ดูดิมีแบบ บ่อน้ำด้วยแต่เป็นบ่อน้ำปลอม ที่นั่งนั่งได้จริงเลยอ่ะ กดจาก โอ้ยขึ้นอันนี้มาทำไมเนี่ย
มีห้องน้ำไหมคะ
อืมหาก็
อาจจะไม่มีหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะมีละมั้ง
ได้ค่ะจะพาเพื่อนไปดูบ้านหลังที่สองเลยค่ะ
เออบ้านหลังที่สองบ้านหลังนี้ มีบ้านสองชั้นนะดูดิดาบเราแต่ละดาบหยิบไม่ได้นะโชว์ มีต้นไม้มีรูปภาพมีปุ่นอะไรพวกนี้ ข้างบน มีโซฟาแต่ไปบ้านสองชั้นนี้ไม่เห็นมีเตียงเลยอะ ไปบ้านหลังที่สาม เออบ้านหลังที่สาม สวัสดีดูดิมีที่นอนด้วยแต่เรานอนไม่ได้อะ มีดาบ มี ตู้เก็บของมีรูปภาพคืน มีที่นั่งอีกแล้ มีต้นไม้มีที่นั่งมีโต๊ะ แล้วก็ไปบ้านหลังที่สี่มีดาบสองอันมีเออเก็บของมีเก้าอี้ นี่แกก็เข้าแล้วดิ
เหรอแม่โบเข้าไปหาเธอแล้วเหรอคะ
ใช่
แล้วน้องซีอยู่ไหนคะ
ก็ไปกดปุ่มข้างบนเนี่ย
แม่โบยืนอยู่ที่บ่อน้ำแล้วกันจะได้สวัสดีเพื่อนๆค่ะ
ตังไม่พอเลย ดื้อ
เธอมาสวัสดีเพื่อนๆที่บ่อน้ำก่อนละกัน
ซีสวัสดีซีแนะนำแล้วแต่เธอยังไม่แนะนำ
สวัสดีค่ะแม่โบเองนะคะเรามาเที่ยวหมู่บ้านของน้องซีค่ะ
ใช่นี่
มันเป็นเกมสร้างบ้านญี่ปุ่นแบบ tycoon ใช่ไหม
สร้างหมู่บ้านแบบ
สร้างหมู่บ้านค่ะโดยที่เราต้อง
ญี่ปุ่นใช่เคย แบบ ใช่
มีเงินแล้วก็สร้างไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอกดไปเรื่อยๆตังค์ไม่พอเลย
และที่สำคัญพวกเราแต่งตัวน่ารักแบบญี่ปุ่นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นี่ลงไปได้ แล้วก็ขึ้นทางก้อนหินทีนึง
ได้ค่ะ
ในเรื่องจริงห้ามทำนะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวขาหัก
บ้านหลังไหนที่ยังไม่ได้แนะนำหรือเปล่าคะ
บ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จยังมีเจอ
เดี๋ยวค่ะถ้างั้นแม่โบเข้าไปในบ้านหลังที่ยังสร้างไม่เสร็จก็ได้ค่ะ
เออยัง ยีเจอร์บนก็ยังมีนิดนึง ดูดิข้างบนนี้เป็นการสร้างที่เสร็จ
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมของการสร้างตอนนี้เธอสร้างได้สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เปอร์เซ็นต์ เออ ใช่เออ
ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่นะคะ
โอ้ตรงนี้มีวิวข้างนอกแบบว่า สำหรับให้เราเดินเล่นได้ด้วยค่ะ
เออใช่เรา
จุดนี้เป็นจุดที่น่าจะเล่นออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ
เราสามารถสร้างตรงนี้เพิ่มได้แต่ยังไม่ได้สร้าง
เลยค่ะ
ตอนนี้ซีได้ห้าสิบแล้วนะ
ตอนนี้นะซีสร้างได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวซีไปเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวซีตังค์ไม่พอเดี๋ยวซีลงไปทางลัดเลย นี่ลงไปทางข้าวหินแล้วก็ขึ้นตรงท่าหินจะไม่เสียเวลาเลย
ที่ไหว้พระค่ะ
มีไม่พายที่หรือตังค์ไม่พอลงนี่ลงทางหินทางลัด <laughs> ยังมีอีก ติ๊ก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 
เธอจริงๆวันนี้เธอสามารถสร้างแค่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ
อยากสร้างเยอะๆนี่มาบัสดุอ่ะตังค์ไม่พอนี่มีต้นซากุระด้วยสีชมพ
สวยมากเลูยค่ะ
น้ำตกมันอยู่ตอนนี้
แต่ทำไมแม่โบยืนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นน้ำตกคะ
อ่ะเดี๋ยวสิสร้างบ้านถัดไปเอา ไม่พอแล้ว
เธอสร้างบ้านหลังถัดไปอีกเหรอคะ
ใช่เอาตังค์ไม่พอแล้วไปเก็บตังค์ต่อ
ถ้างั้นเธอสร้างอีกแค่หนึ่งหลังก็พอนะคะ
สนุกเหมือนกันแล้วเนี่ยเกมเนี้ย
เพราะว่ามันจะให้ภาพที่สวยงามสมจริงค่ะ
เออเหมือนแบบสมจริงที่สุดในโลกกว่าผัดผีใช่ไหม เอ้าพระองค์ผิดหลัก เอ้ย
เราสามารถมาพักผ่อนยามว่างได้นะคะ
ใช่ดิ
แต่อันนี้เราจะสร้างไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ
ตักไม่พอเลย เฮ้ยมีกันได้ด้วย
บันไดสวยมากเลยค่ะ
เออบอยอย่าบอกว่า จะมี สร้างบ้านอีกนะ
ก็ถ้าเป็นวิลเลจเนี่ยมันจะมีบ้านเยอะค่ะ
บ้านเยอะเป็นหมู่บ้านแสน
ถ้าเป็นหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านยักษ์ค่ะ เก็บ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 นะแค่เก็บเก็บเก็บรัวรัว เก็บเยอะเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เอาพอเลย
ญี่ปุ่นก็จะเน้นความเรียบง่ายค่ะเธอ
ใช
เตียงนอน่ต่างๆก็จะเป็น เตียงนอนที่พื้นสบายๆค่ะ
ใช่อ้าวตังค์ไม่พอซะละ
แล้วพวกเราจะเมื่อยหลังไหมคะเนี่ย ถ้าเรามานอนพักที่นี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเราอาจจะนอนพักแค่หนึ่งคืนก็พอนะคะ
อาจจะเหมือนในที่นอนที่ที่นอนกลางวันโรงเรียนนั่นแหละ
ได้ค่ะ
เหมือนที่นอนกลางวันโรงเรียนนี่แหละโรงเรียนก็ต้อง ได้เราเอาที่นอนเป็นเป็นอันนั้นมาไง
พื้นนอนเสื่อก็ได้ค่ะ
ใช่นอนพื้นนอนเสือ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 
คล้ายๆเป็นกล่องที่ใส่จดหมายใช่ไหมคะ
ได้ที่รู้ไม่เห็นจะเป็นที่เก็บเงินเลย
แต่ว่ามีเงินพุ่งออกมาเยอะมากเลยนะคะ
เงิน อาจจดหมาย จะใส่เงินได้ด้วยนะ จดหมายอาจจะใส่เงินได้แสนล้าน เลยอ่ะ อุ้ย
ตรงนั้นเป็นจุดอะไรคะน้าซี
เป็น
เป็นต้นไผ่ค่ะ
ต้นไผ่ เราเรียกแพนด้ามาให้แพนด้ากินได้เลย
ค่ะ
เราสามารถเรียกแพนด้าได้ด้วยค่ะ
เราสามารถใส่
เราสามารถเรียกแพนด้าได้เพราะมีอาหารให้แพนด้าค่ะ ตรงนี้มีแถวเธอก็เป็นแพนด้า แล้วสิเรียกเธอ <laughs> ฉัน
นะคะเธอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย